ส่งงานครับ แจ๊ส GK นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ ท่อใบล้อ15นะครับ คันนี้มา จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน e20 นะครับ เพิ่งไปเติมมาด้วยนะฮะ ของเก่าเป็น E85 นะครับ ก็ไล่มา แดงแล้วเมื่อกี้ซัดจนแดงเลย นะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น e20 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าเก่าครับ แต่ว่าคันนี้ไฟล์รถถูกจูนมาแล้วนะฮะ ก็เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นเลยนะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน คันนี้ อ๋อ ฝนตก มา ฝนตกนะฮะ อาจจะออกไม่เต็มนะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีเด้อ พอเถอะ พอเถอะ ไวพอไหมอะ ไวพอเปล่า เปิดแอร์เกียร์ดีความเย็นเย็นสุดด้วยนะ โอเค พอดีกว่าถนนมันลื่นนะฮะ อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GK นะฮะ ลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับมีอะไรต่างๆจากรถท่านบ้างนะครับ อันนี้เกียร์ออโต้ล้อ15ปลายท่อใบหนึ่งเนาะ โอเค P-Tuned นะฮะ ไม่ได้จูนแต่รถใหญ่นะครับ รถเล็กก็จูนนะฮะ ซิตี้แจ๊สจูนหมดนะครับบีโอก็จูนนะฮะ อ่ะ ก็จูนคันละ 3,500 นะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับออโต้ ไป MT MT ไปออโต้นะฮะหรือว่าติดตั้งเทอร์โบมาใหม่หรืออยากจูนของเดิมนะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับรั้วสีน้ำเงินนะฮะอยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียว service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะฮะตั้งวงตั้งวาล์วก็ไม่ได้รับนะครับผมทำไม่เป็นนะฮะผมมีทีมช่าง อยู่เสรีไทยนะครับแล้วก็ นอกสถานที่ บวกค่าเดินทางครับไปได้หมดนะฮะแต่ถ้าไกลจัดๆเลยเหนือสุดออกสุดใต้สุดวัดรวมกัน3 คันขึ้นไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลย ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ GK น้ำมัน e20 นะฮะ แก้งาน remap จากที่อื่นล้อ15 ท่อใบ นะครับ ขอบคุณครับ